หนึ่งในสิ่งที่ต่างศาสนิกเข้าใจอะไรผิดๆนะหนึ่งในสิ่งที่ต่างศาสนิกเข้าใจอะไรผิดๆอิสลามมีมาเมื่อไหร่นี่แหละต่างศาสนิกจะสงสัยอิสลามมีมาเมื่อไหร่อิสลามนี่มาหลังสุดเลย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีคริสต์มา สองพัน ปีพุทธมา สองพันห้าร้อย ปียิวมา สามพัน ปีฮินดู สี่พัน ปีมาหลังสุดแต่มาอ้างว่าตัวเองถูกสุดได้ยังไงจริงๆอิสลามมีมาพร้อมมนุษย์คนแรกของโลกเลยมนุษย์คนแรกของโลกก็คือท่านนบีอาดัมนบีอาดัมเนี่ยเป็นนบีเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์เลยเป็นตัวแทนของพระเจ้าเลยสร้างพระเจ้าสร้างมนุษย์คนแรกมาเนี่ยก็แต่งตั้งให้เป็นตัวแทนของพระองค์เลยพระเจ้าคืออัลลอฮ์สร้างโลกนี้เป็นเจ้าของโลกใช่ไหมเวลาพูดงี้ต่างศาสนาอาจจะเริ่มงงรู้ได้ไงอัลลอฮ์เป็นเจ้าของโลกรู้ได้ไงว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์คนแรกชื่ออาดัมและรู้ได้ไงอัลลอฮ์แต่งตั้งมนุษย์คนแรกให้เป็นตัวแทนของพระองค์เลยใช่ไหมรู้ได้ยังไงรู้ได้ไงรู้ได้ไงหนึ่งอัลลอฮ์สองท่านนบีอาดัมสามการเป็นศาสนทูตของอาดัมสี่การเป็นมนุษย์คนแรกของอาดัมบนโลกนี้สี่ข้ออย่างน้อยถ้าคนเก่งตรรกะหน่อยจะบอกไม่มีอะไรพิสูจน์ได้เลยพูดอะไรมาเนี่ยอ้างเข้าข้างตัวเองแต่ผมบอกมันมีอย่างหนึ่งพิสูจน์ได้เลยเป็นรูปธรรมเลยคัมภีร์อัลกุรอานไงเป็นเล่มเลยให้จับต้องได้เลยเนี่ยจับเอามือลูบได้เลยหลับตาลูบอ่าสัมผัสได้นะอันนี้คัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยอันนี้มีแปลอันนี้เป็นแปลไทยนะแต่มีแต่มีต้นฉบับภาษาอาหรับด้วยนะมีภาษาอาหรับอยู่ในนี้ด้วยในกุรอานเนี่ยจับต้องได้คนตาบอดก็จับต้องได้มาจับต้องได้ใช่ไหมแล้วก็เปิดดูเปิดดูก็เป็นภาษาอาหรับอ่านี่จับต้องได้แล้วนะตังเกียที่พูดมาเนี่ยเรื่องพระเจ้าเรื่องอาดัมเรื่องการเป็นศาสนทูตเรื่องการเป็นมนุษย์คนแรกของโลกต่างศาสนิกนั่งฟังอยู่พิสูจน์ไหมนะอ้างอะไรผมบอกนี่พิสูจน์ได้กุรอานมาจากไหนตั้งคำถามเลยกุรอานมาจากไหนมาจากมูฮัมหมัดมูฮัมหมัดอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วมาจากไหนพูดมาได้ยังไงข้อความภาษาอาหรับข้อความในกุรอานเนี่ยประวัติศาสตร์ได้ยืนยันเอาไว้แล้วว่าข้อความในกุรอานเนี่ยกุรอานเนี่ยพิสูจน์ตัวเองได้เลยว่าเป็นคัมภีร์ที่มนุษย์คนไหนไม่สามารถลอกเลียนแบบได้กุรอานเพราะอะไรกุรอานมีความมหัศจรรย์ทางอะไรภาษายุคนู้นนี่คือยุคยุคเก่งภาษาอาหรับมากที่สุดนะที่กุรอานถูกประทานมาก็ยังไม่มีใครสามารถรวมหัวก็แต่งกุรอานได้แม้สักบทเดียวแต่กุรอานมีหนึ่งร้อยสิบสี่บทนะเพราะฉะนั้นข้อพิสูจน์ว่ากุรอานนี้มาจากอัลลอฮ์เนี่ยชัดเจนชัดเจนสำหรับสำหรับคนที่มีการศึกษาในยุคนั้นจนกระทั่งมีหลายคนมารับอิสลามอ่าอันนี้เรื่องภาษาความมหัศจรรย์ทางภาษาและพิสูจน์ได้ว่าไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขอิสลามมีระบบตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตอย่างเชื่อถือได้เลยมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มากมายถูกกล่าวเอาไว้ข้อความในกุรอานเนี่ยมีมา หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วแต่เนื้อหาเหล่านั้นรู้หรือไม่มีข้อความทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เพิ่งจะถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ในยุคเราเนี่ยแต่ถูกกล่าวเอาไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วมากมายเต็มไปหมดเลยเป็นไปได้ยังไงชายผู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พูดภาษาอาหรับที่คนเก่งภาษาอาหรับก็แต่งเลียนแบบไม่ได้แม้แต่น้อยไม่ติดฝุ่นเลยสองเป็นไปได้ยังไงที่ชายอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จะพูดข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เรื่องราวต่างๆเอาไว้มากมากมายเต็มไปหมดเลยในยุค หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่อยู่ในดินแดนทะเลทรายไม่มีอุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรอยู่ในยุคนั้นเลยเป็นไปได้ยังไงแต่ยุคสมัยใหม่ของเราเพิ่งจะค้นพบว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นจริงเป็นไปได้อย่างไรเนี่ยสุดท้ายสุดท้ายไม่พ้นไม่พ้นสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยต้องไปอะไรพิสูจน์กุรอานไปพิสูจน์กุรอานเวลาพิสูจน์กุรอานเนี่ยจบเลยทุกอย่างจบอิสลามมีมาเมื่อไหร่อิสลามมีมาเมื่อมนุษย์คนแรกเกิดมาบนโลกนี้ที่อัลลอฮ์สร้างมาอาดัมรู้ได้ไงกุรอานบอก